สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผบ.ตร.ว่าไง พลตำรวจโทคนดังหน้าเดิม มีชื่อจะ Fast track กลับมาใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมษายนนี้ มีข่าวหนาหู เม้ากันสนั่นทุ่งปทุมวัน ว่าโผแต่งตั้งโยกย้ายใหญ่ ในเดือนเมษาฮาวาย ที่จะถึงนี้ มีชื่อพลตำรวจโทคนดังหน้าเก่า เล่ายี่ห้อ ที่เมื่อหลายปีก่อน เส้นทางชีวิตรุ่งโรจน์สุดขีด เป็นนายตำรวจหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรง เป็นที่เล่าขวัญถึงของวงการสีกากี แถมเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำจุน จนข้ามหน้าข้ามตาตำรวจรุ่นเดียวกันไปไม่เห็นฝุ่น ว่ากันว่าพลตำรวจโทคนนี้เป็นนายตำรวจระดับปรากฏการณ์ Fast Track ที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายตำรวจระดับสูงอย่างรวดเร็ว และอาจจะไปถึงดวงดาวได้ กระทั่งเกิดเหตุฟ้าผ่าถูกคำสั่งย้ายให้พ้นจากความเป็นตำรวจออกจากรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือสตช.ไปนั่งว่างๆที่กรุเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญชนิดจากดาวรุ่งเป็นดาวร่วง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ระหว่างที่อยู่ว่างๆ พลตำรวจโทคนนี้ก็ไม่ละความพยายามที่จะกลับมาสตช.ตระเวนทำบุญ หาอาจารย์ดีๆ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ขอร่ายเวท ท่องคาถาให้กลับมายิ่งใหญ่เกรียงไกร ในเส้นทางตำรวจอีกครั้งอยู่เนืองๆ และทุกครั้งก็เป็นข่าวเกรียวกราว ฮือฮาตลอดแววว่าหลังจากหายหน้าหายตาไปนาน ตอนนี้พลตำรวจโทคนดังกล่าว มีข่าวว่าสามารถเคลียร์กับผู้ใหญ่ได้เรียบร้อย และมีชื่อจะ Fast Track Comeback แบบเหาะเหินเดินอากาศ มาลงตำแหน่งใหญ่ในสตช.ในเดือนเมษายนนี้เลย โดยที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เตรียมกดปุ่มไฟเขียวผ่านตลอดไว้ให้ เสียงลือเสียงเล่าอ้างตอนนี้ทำให้คนในปทุมวันเช็คกันให้วุ่น พลตำรวจโทคนนี้เป็นใคร จะใช่บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ที่ปรึกษาพิเศษ ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ไม่มีใครยืนยัน รู้กันเพียงว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เพิ่งเป็นข่าวว่าไปโผล่ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เพื่อพบกับวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มารายงานการทำงานนาน อีกกระแสหนึ่งก็คาดว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์มาติดตามเรื่องคดีที่เคยร้องขอความเป็นธรรม ที่เคยถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรม งานนี้ใช่หรือไม่ใช่ จริงเท็จประการใด พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ช่วงนี้ต้องเรียกว่างานชุก เพื่อจะลงทุนเคลียร์คดีพลตำรวจโทคนดัง เชื่อมโยงคดีไอซ์ไป แบบไม่เคลียร์ ก็กำลังจะมีเรื่องต้องเคลียร์ให้สังคม ที่เพลียหัวใจกับตำรวจไทยยุคนี้เหลือเกินอีกแล้ว พลตำรวจโท Fast track คนนี้เป็นใครหนอ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ